โรงพยาบาลธนบุรี จับมือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กรุงเทพมหานคร เขตบางกอกน้อย การยางแห่งประเทศไทย และมูลนิธิหม่อมราชวงศ์เสนีย์ ปราโมช ให้บริการฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็ม สาม โดยไม่มีค่าใช้จ่ายแก่ประชาชน ในวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา จำนวนวันละ สามร้อย เข็ม กว่า สอง ปีที่โรงพยาบาลธนบุรีได้เดินหน้าให้บริการประชาชนจากสถานการณ์โรคระบาด COVID สิบเก้า มาอย่างต่อเนื่อง ทั้งการตรวจหาเชื้อ การรับรักษาผู้ป่วย ไปจนถึงช่วยภาครัฐกระจายฉีดวัคซีนเพื่อความปลอดภัยให้กับประชาชน อีกทั้งยังให้การสนับสนุนจากภาครัฐในการจัดตั้ง Hospitel และโรงพยาบาลเฉพาะกิจรองรับผู้ป่วยติดเชื้อ COVID สิบเก้า เพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนเตียงผู้ป่วย
วัตถุประสงค์เนี่ยในการจัดงานเนี่ยก็เป็น เป็นเรื่องของกลุ่มกลุ่มโรงพยาบาลธนบุรีที่เราเรียกว่า ที เอช อี ซึ่งอยากจะให้โรงพยาบาลในกลุ่มเนี่ย นะครับได้แสดงความรับผิดชอบ ต่อชุมชน ซึ่งโรงพยาบาลนั้นๆตั้งอยู่ เพื่อให้ชุมชนนั้นๆเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่จะต่อต้าน โรค COVID สิบเก้า โดยการฉีดวัคซีน วันนี้ ที่การยางแห่งประเทศไทยเนี่ยก็เป็นโอกาส ซึ่งโรงพยาบาลธนบุรีหนึ่งเนี่ยมาดูแลชุมชนในแถบบางกอกน้อยและบางพลัด เพื่อที่จะได้ให้คนในชุมชนนั้นเนี่ยได้มีภูมิคุ้มกันที่ถูกกระตุ้นโดยวัคซีนเนี่ยเพื่อที่จะต่อต้าน นะครับโรค COVID สิบเก้า ไม่ให้ย่างกายเข้ามาสู่ตัวเอง สู่ครอบครัว เราถือว่านี่เป็นหน้าที่ของโรงพยาบาลไม่ได้เป็นกิจกรรมการกุศลอะไรเลย เราเป็นหน้าที่ของโรงพยาบาลที่เราอยู่ในชุมชน ซึ่งเรามีหน้าที่ที่จะดูแลคนในชุมชน ซึ่งเราตั้งอยู่ครับ ตอนนี้เนี่ย เราก็มีโครงการอยู่อีกอันหนึ่งก็คือ โครงการที่เราจะไปฉีดวัคซีนให้ผู้สูงอายุ ซึ่งป่วยติดเตียงอยู่ในบางครั้งเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะพาการพาไปที่หน่วยฉีดวัคซีนแต่ละครั้งเนี่ยก็อาจได้รับความทุรักทุเล เราก็ตั้งหน่วยเป็นรถ ambulance ขึ้นมาเราเป็นรถ ambulance ซึ่งเป็น mobile ไอ ซี ยู เป็นรถ Mercedes-Benz นะครับในการที่จะทำเป็น center เพื่อที่จะเมื่อคนไข้ร้องขอมาไม่ได้จริงๆ ก็ติดต่อมาที่โรงพยาบาลธนบุรีหนึ่งของเรา เราก็จะจัดพยาบาลเนี่ยไปช่วยฉีดให้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพราะว่าคนที่สูงอายุติดเตียงเนี่ยเวลาป่วยเป็นโควิดเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะมีโรคแทรกซ้อนโดยเฉพาะโรคปอดบวม แล้วก็เป็นอันตรายถึงชีวิต แต่คนกลุ่มนี้กลับได้มีโอกาสที่จะไปรับวัคซีนเนี่ยยาก เนื่องจากการเคลื่อนที่เนี่ยไม่สะดวก ในโรงพยาบาลธนบุรีเราจึงมีโปรเจกต์ตัวนี้ขึ้นมา โครงการตัวนี้ก็คือไปฉีดวัคซีนให้ผู้ป่วยติดเตียงที่บ้าน เราเชื่อว่าแม้เราอาจจะฉีดได้สักร้อยคน แต่ผมว่าร้อยคนในสำหรับคนที่เสี่ยงมากๆเนี่ยอาจจะช่วยชีวิตคนในชุมชนได้มากมายครับ ในตลอดเวลาเนี่ยตั้งแต่ก่อนที่จะมีโควิดเนี่ย โรงพยาบาลธนบุรีของเราเนี่ยก็ได้ร่วมมือกับชุมชนข้างเคียง ไม่ว่าจากกองทัพเรือซึ่งเราตั้งอยู่ที่ใกล้เคียงของเรากับวัดกับโรงเรียนต่างๆ ก่อนที่จะมีโปรเจกต์นี้เนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยก็ได้ไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้โรงเรียนต่างๆเนี่ยรอบๆโรงพยาบาลธนบุรีไปเป็นจำนวนนับหมื่นโดสนะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราทำกันเป็นประจำ นะครับในการดูแลชุมชน เราไม่สามารถคาดคะเนได้ละครับว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น จะมีโครงการใหม่ๆ แต่เราเชื่อว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีปัญหาเกิดขึ้นมาในชุมชน โรงพยาบาลธนบุรีพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของสังคมของชุมชน ในการออกโครงการใหม่ๆนะครับเพื่อรับผิดชอบต่อสุขภาพของพี่น้องนะครับในเขตบางกอกน้อยและบางพลัด อันนี้เป็นหน้าที่ของเรา เพราะบางครั้งเราคาดคะเนไม่ได้ว่าจะเกิดอะไรเกิดขึ้น แต่สิ่งที่เราต้องการคือเรามี commitment นะครับ เรามีความต้องการว่าเมื่อมีปัญหาโรงพยาบาลธนบุรีจะเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลสุขภาพของคนในชุมชนในเขตบางกอกน้อยและบางพลัดของเราครับ ผมว่าวันหนึ่งเนี่ยในช่วงซึ่งเรารู้สึกว่ามันหมดหวัง นะครับ ช่วงที่สำคัญที่สุดคือเรามีเพื่อน นะครับ ซึ่งคอยที่จะมาช่วยเหลือเราหรือเปล่า เพราะเราอยากจะให้พวกเราเนี่ยหันไปมองคนข้างเคียง นะครับ ดูว่าเราจะสามารถที่จะมีแรงหรือมีกำลังเงินหรืออะไรบางอย่าง ที่ช่วยเหลือคนข้างเคียง การช่วยเหลือคนข้างเคียงนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นการช่วยเหลือให้เขาลุกขึ้นได้อย่างเดียว มันเป็นการให้กำลังใจ ให้คนข้างเคียงเนี่ยพร้อมสู้ต่อไปได้ โควิด สิบเก้า คงอยู่กับเราอีกผมในในความผมเชื่อว่าก็คงไม่เกินปีนี้หรือไม่ต้องถึงสิ้นปี เรื่องนี้ก็จะหมดไป แต่สายสัมพันธ์ของพวกเราในระหว่างที่เราผ่านต่อสู้กับโควิดกันอยู่นั้นเนี่ยคนรอบข้างของเรานั้นเนี่ยได้ร่วมมือกันช่วยเราให้ผ่านโควิดตัวนี้ไปได้หรือเปล่า ถ้าพวกเราเนี่ยยอมที่จะช่วยเหลือคนรับรอบข้าง ไม่ว่าอะไรก็ตาม หรือแค่ให้กำลังใจนิดหน่อย ให้คนรอบข้างเนี่ยพร้อมที่จะกัดฟันฮึดสู้ต่อไปได้เนี่ยผมว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างนี้เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เป็นกำลังใจที่ทำให้คนในสังคมสามารถที่จะต่อสู้กับโควิด สิบเก้า ต่อไปนะครับ